ลืมรหัส Facebook เข้า Facebook ไม่ได้ ติดตั้งแอปใหม่ทำยังไง ไปดูคลิปนี้ครับ เราก็กดลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่ แล้วกดตรงนี้ฮะ ผมแนะนำว่าเวลาเปลี่ยนรหัสทุกครั้งให้ออกจากระบบของทุกอุปกรณ์นะครับ ให้เลือกตรงนี้ แล้วกดดำเนินการต่อครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่Thawornwadee creator ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการกู้คืนบัญชี Facebook นะครับออกจากระบบไปแล้ว แล้วติดตั้งเข้าไปใหม่ แล้วทีนี้ลืมรหัสอีเมลอะไรไม่รู้นะครับคลับคล้ายคลับคลาแต่ก็จำไม่ได้นะครับ รหัสผ่านก็จำไม่ได้นะครับ จะทำยังไงนะครับกดเปิดแอป Facebook มาใช่ไหมมันก็จะเข้ามาให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์หรืออีเมล แล้วก็รหัสผ่าน แล้วก็ถึงจะเข้าสู่ระบบได้ แต่ทีนี้เราลืมอ่ะ เราก็กดลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่ แล้วกดตรงนี้ฮะ มันก็จะค้นหาบัญชีผู้ใช้ Facebook ที่เคยใช้ในเครื่องนี้นะครับ เราก็ลองดูว่าอ๋อ มันมี Facebook อันนี้เราก็ขึ้นรูปโปรไฟล์ของเราขึ้นมาเห็นไหมครับ เออ ทีเนี้ยเราก็จำได้แล้วว่ารูปโปรไฟล์ล่าสุดเนี่ยที่เราใช้เราใช้อันไหน เราก็เลือกไป มันก็จะขึ้น อีเมลขึ้นมาให้เรานะครับ เราก็กดดำเนินการต่อไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ เขาจะบอกว่าคุณสามารถออกจากระบบบัญชีได้จากทุกที่ที่เปิดอยู่นะครับ เราจะอยู่ในระบบต่อไปหรือว่าออกจากระบบ ของอุปกรณ์อื่นๆนะครับ ก็คืออย่างเช่นเราไปเข้าคอมพิวเตอร์ที่ร้านเน็ตแล้วลืมทิ้งไว้ เราสามารถมาเปลี่ยนรหัสเพื่อที่จะออกจากอุปกรณ์นั้นนะครับ โดยที่ไม่ต้องกลับไปที่ร้านก็ได้นะครับ ผมแนะนำว่าเวลาเปลี่ยนรหัสทุกครั้งให้ออกจากระบบของทุกอุปกรณ์นะครับ ให้เลือกตรงนี้ แล้วกดดำเนินการต่อครับ หลังจากนั้นให้ทำการสร้างรหัสใหม่นะครับ เราก็ทำการสร้างรหัสผ่านที่ เขาก็จะบอกว่าสร้างรหัสผ่านที่ปลอดภัยที่รัดกุมนะครับ คือมีอักขระอย่างน้อยหกตัวให้ผสมกันทั้งตัวเลขตัวอักษรนะครับ เราก็ใส่ไป เขาบอกว่าจำรหัสผ่านของคุณ รหัสผ่านของคุณคือ ตึ๊ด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 นี้นะครับ เราต้องการความมั่นใจว่าคุณจะสามารถเข้าสู่เข้าบัญชีของคุณได้เสมอนะครับ เราก็กดตกลง นะครับเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถกลับเข้าสู่บัญชี Facebook ของเราได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องใส่อีเมล ไม่ต้องใส่รหัสอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ เพียงแค่เครื่องของเราต้องเป็นเครื่องที่เคยเข้าสู่ระบบ Facebook เครื่องนี้มาแล้วเท่านั้นนะครับ และเราก็ต้องจำ Facebook ล่าสุดของเราได้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับ อยากซักถามก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแล้วเลือกทั้งหมดให้กับช่องThawornwadee creator ด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนฮะ